อย่าบอกผู้บ่าวไทยว่า อยากเห็นผู้สาวงามอยู่ประเทศลาวแล้วมาเที่ยวลาวเด้อ
โอ้ <laughs> ผู้สาวมาคู่หลายแล้วผู้สาวมาคู่เนาะ งามแท้ผู้น้อง
แก้ว
ชื่อแก้วเนาะเออน้องแก้วยังยังโสดอยู่บ่ โอ้ยผู้สาวหลายขนาดนี้โสดบ่ทันมีแฟนเลยเนี่ย ผู้นี้ล่ะมีแฟนนะผู้งามๆเนี่ย
ยาก
มักเอ่อผู้บ่าวสูงบ่
มากมากสูง พอดีพอดี
พอดีพอดีเนาะ อ๋อหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าใด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ อืม อาจารย์ผู้แสดงนี่ซื้อซื้อหยัง ฮะ
จีบแม่ เราโสดนะจีบรถ
โอ้ยไม่ต้องอายหรอก สบายดีทุกคนมื้อนี้เราก็ได้ออกมา เดินลิ้น ออกมาเดิน ถ่ายรูปผู้สาวงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้ ขอบใจหลายๆครับ มามาลิ้นโดนยัง
หากำหา
จากกันมาบ่พาผู้บ่าวมาลิ้นด้วย
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวโอ้ยบ่พาบ่พาผู้บ่าวมาลิ้นด้วย
บ่มี
บ่มี โสดมาได้จักจักเดือนละ
โสดมาได้หนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปีแล้วอ๋อโสดโดนเลยเนาะ อ้ายก็มาผู้เดียวเนาะบ่ทันมีผู้สาว
เกิดติ
จริงอ้ายก็โสดมาได้สองปีแล้ว อืม ผู้สาวชื่อหยัง
ซื้ออิด
อีฟเนาะยินดีที่ได้รู้จักน้องอีฟครับ อายุจักปี
สิบเก้า
สิบเก้าอ๋อน้องอีฟคืองามแท้ น้องอีฟอ่าอยู่แขวงหยัง
หลวงพระบาง
หลวงพระบาง โอ้สาวหลวงพระบางงามแท้เนาะ
ไทบ้าน
อ๋อ น้องอีฟนี่อ่าสเปคมักผู้บ่าวแนวใด มักมักผู้บ่าวสูงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะอ๋อมักผู้บ่าวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอาสร้างน้องอีฟนี่สูงสูงสูงเท่าไหร่
ห้าสิบ
ล่ะ สูงมากเลยน้องอีฟดู หุ่นสวยมากเลย น้องอีฟสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะอ๋อน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักอ่ะ
แม่
ตอนนั้นใดที่สิบหาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สั่ง
อ๋อตอนนี้ไม่ได้สร้างเนาะแสดงว่าลดลงแล้ว เมื่อหนึ่งกินข้าวจักจักเตือ ได้หุ่นงามขนาดเนี่ยมื้อหนึ่งกินข้าวกินข้าวจักจักมื้อ
สาม
สามมื้อ อ๋อ หุ่นงามแท้น้องอีฟ บ่ทันมีแฟนเด้เนาะยังโสด มื้อนี้สออกมาหาผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่สายหมดแล้วเนี่ย
ยังยังไม่เห็นค่ะ
บ่เห็นเนาะโอ้ยคนงามขนาดเนี้ยมาเดินเล่าเดียวมันก็เหงาเด้เนาะ อ๋อ น้องอีฟนี่ความฝันน่ะอยากอยากเฮ็ดหยัง มีมีความฝันบ่
มี
อยากอยากเป็นหยังความฝัน
อยากมีอัน อยากมีอันหาเป็นของตัวเอง
อ๋อเป็นร้านของตัวเองเนาะ อ๋อความฝันดีแท้เนาะ อืม น้องอีฟคนงามเนาะ บ่ทันมีผู้บ่าวเด้มาเดินเล่นผู้เดียวก็เหงา อันนี้กำลังจะกลับใช่ปะ อ๋อ อ้ายล่ะ อ้ายน้องอีฟมักคนไทยบ่ มักเนาะโอ้ยมักคนไทยนะมีหยังฝากถึงผู้ผู้ผู้บ่าวไทยบ่ ฮะ มีหยังฝากถึงผู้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 บ่าวไทยบ่
อยากมักผู้บ่าวไทย
นั่นแหละสาวลาวยิ้มหวานแอบมักผู้บ่าวไทยเนาะ ผู้บ่าวไทยไปใส่เนี่ย ผู้บ่าวไทยก็เอาใจเก่งเด้ อืม
ยังยังยังบ่เจอเถื่อ
บ่เจอเนาะ เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวอ้ายติดต่อให้ โอโอโอเคนะ โอเคชอบผู้ชายสีผิวแบบไหน
ขาว
ขาวเนาะ ก็ชอบผู้ชายขาวแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
จะสปายขึ้นไปหอด มักผู้บ่าวสู้
เนาะอย่างอ้ายนี่ร้อยแปดสิบผ่านผ่านบ่ อ้ายเนี่ย
ผ่านผ่าน
<laughs> ผู้สาวบอกผ่านผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ แล้วผู้ชายชอบเอ่อตุ้ยตุ้ยหรือผอมๆชอบไปหุ่นผู้ชายอะ ชอบผู้ตุ้ยตุ้ยหรือผอม
สบายนี่
สมัยนะอ๋อชอบผู้ชายมีกล้ามเนาะอ้ายก็เล่นฟิตเนสออกกำลังกาย ชอบผู้ชายมีกล้ามเนาะ ลองพาผู้สาวไปเล่นเด้ หุ่นหุ่นน้องอีฟสวยแท้
โอ้
หุ่นสวยมากเลย สูงอ่ะหนึ่งร้อยอ่าเท่าไหร่น้องอีฟ ห้าสิบห้าเนาะแต่ไอ้เบิ้งนี่เหมือนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเลย สาวเนาะงามแต่หุ่นได้กินอาหารเสริมบ่
ฮะ
ได้กินอาหารเสริมบ่
บ่
ได้ผิวขาวยัง
ของแซ่บ
ล่ะ
บ่อันนี้ห่างกันเกี่ยวข้าวมาได้ตากแดด
อ๋อ <coughs> บอก ไปเกี่ยวข้าวมาเหรอ โอ้ขยันเนี่ยเนาะ
ดำดอก
อืมนำตากแดด แล้วตอนกลางวันได้ออกดอกมาลินบ่
บางมื้อก็เอาไปบางมื้อก็
บางมื้อก็ออกเนาะ ออกมาวิ่งออกมาลินเนาะ อืม สาวงามแต่ไปไปเดินลินไป ผู้สาวกำลังพาไปลินเนาะ ผู้สาวมาผู้เดียวตอนมีแฟนเด้
พาลงหาดได้
<laughs> ค่าแต่งเท่าใด ค่าดองเท่าใดค่าดองเท่าไหร่
บ่ฮู้
อ่าก็ต้องมี
อันนี้พูดนำอีแม่
อ๋อ ต้องถามแม่เนาะ ค่าแต่งเท่าใดเนาะ อย่างง่ายนี่แต่งแล้วก็เอาไปอยู่ไทยเนี่ยไปไปไปได้ปะ ไปได้เนาะ เออนั่นแหละน้องก็บอกไปได้ แต่งเราไปอยู่ไทยเนาะ อืมอยู่บ้านมีอ่าพี่น้อง จักคน
หลายคน
หลายคนอ่า มีผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
อยู่เพื่อนนั่นวะ
แมน
อันนี้ลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียวอันนี้นะ อ๋อลูกสาวผู้เดียวเนาะ พ่อแม่รักมากลูกสาวผู้เดียว ได้มาค่าแต่งไม่ต้องต้องเยอะแน่
แต่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คำคุณ
อืม น้องกำลังพาไปลิ้นไปเดินลิ้นเนาะ มาลิ้นโดนยัง
ก็หาก็มา
อ๋อจากอามา มากับไผ
มากับเอื้อย
อ๋อมากับเอ้ยเนาะอ๋อ ขอถามนะน้องชื่อหยัง
เอ่อชื่อหัว
ชื่อมอสเหรอ
หัว
ฮะ
เอ่อหัว
อ๋อสุวัสดิ์เนาะยินดีได้รู้จักเด้
ยินดีที่ได้รู้จักกัน
ปีนี้อายุจักปีนี้อายุจักปีแล้ว
สิบเก้าขึ้นสาวแล้ว
อ๋อสิบเก้าขึ้นสาวไว้เนาะยังยังเรียนอยู่บ่
แม่น
อ๋อยังเรียนเอ่อผู้สาวอ่ามีผู้บ่าวยัง
ยังเด้อ
ยังบ่ยังโสดบ่ โอ้งามขนาดนี้ยังโสดจริงบ่เนาะ โสดโสดมาได้อ่ะโดนได้โดนยัง
โสดโดนแล้ว
โสดมาได้อ่ะจักจักเดือนละ
ตั้งแต่เกิดวะ
ตั้งแต่เกิดบ่ <laughs> ผู้สาวหยอกหยอกมันจริงบ่เนาะโสดมาตั้งแต่เกิด
แท้เด้อ
แท้บ่อ๋อแท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ อ๋อ ไลฟ์สไตล์สอบผู้บ่าวแบบไหนมักมักผู้บ่าวแบบไหน
มากแบบเอ่อ
สูงเท่าไหร่
หกสิบห้าเจ็ดสิบก็ได้
อ๋อก็ไลฟ์สไตล์ มักผู้บ่าวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ ก็น้ำหนักเท่าไหร่ ผู้บ่าว
หนักบ่เกินแปดสิบก็พอ
อ๋อบ่เกินแปดสิบก็กลางๆเนาะ อ๋อ มักผู้บ่าวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักบ่เกินแปดสิบเนาะ แล้วสีสีผิวนี่ต้องแนวใด
เอาผิวหน้าใดก็ได้
อ่าแนวใดก็ได้เนาะ
ก็พอ
จริงใจก็พอเนาะอืมมีหยังฝากถึงผู้ผู้บ่าวไทยบ่
อยากอยากบอกผู้บ่าวไทยว่าอยากได้ผู้สาวลาวแล้วมาเที่ยวลาวเด้อ
เอาเอาใหม่ใหม่
อยากบอกผู้บ่าวไทยว่า อยากเห็นผู้สาวงามอยู่ประเทศลาวแล้วมาเที่ยวลาวเด้อ
<laughs> แน่เนาะ ยังโสดบ่
โสด
จริงเหรอ
โดย
โอ้ยขนาดยังโสด โสดมาได้จักเดือนแล้ว
ประมาณ <laughs> สามเดือนไป
สามเดือนปลายเนาะอ๋อน้องก็ยังโสดประมาณสามเดือนปลายน้องชื่อหยัง ชื่อซอย ยินดีได้รู้จักเลย อายุจักปีแล้ว สิบหกปีเนาะยังยังเรียนอยู่บ่ บ่เรียนแล้วอ๋อสิบหกปี ตัวเองอยู่แขวงหยัง
แขวงเชียงขวาง
เชียงขวางเนาะ ผู้สาวเชียงขวางคืองามแท้ อ่าสเปคมักผู้ชายแนวใด สูงเท่าไหร่ เอาเอาสูงได้
อ่า คน สูง
เอาอย่างน้องนี่สูงสูงเอ่อเท่าไหร่น้อง
บ่ได้แทก
อ๋อเนาะ มักผู้ชายสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะ อ๋อน้ำหนักเท่าไหร่
สี่สิบปลาย
บ่ น้องน้องน้องเหรอ ผู้ชายเหรอ
น้องสี่สิบปลาย
อ๋อแต่ผู้ชายอะน้องมักน้ำหนักเท่าเท่าไหร่
ประมาณ สี่สิบปลายคือกัน
สีไปกัน ก็มักตัวผอมเนาะ มักผู้ชายคนหนุ่มผอมเนาะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักสี่สิบปลาย อ๋อ ออกมาลิ้นบ่อยปะ โดนโดนโดนออกเตือนเนาะ
โดย
อ๋อ